ดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ วันนี้เมนูของเราจะได้แกงหน่อไม้นะคะ เพิ่งไปหามานะคะ นี่ค่ะ ดอก นี่ค่ะ หน่อไม้ เมนูของเราวันนี้ ได้แกงหน่อไม้ นี่ค่ะ แล้วก็จะปอกนะคะ เมนูยามเช้าเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พร้อมจะแกงนะคะ ปอกแล้วพร้อมแกงนะคะนี่ แหนงหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อตาเต่า นี่ตาเต่าหน่อไม้ ปอกเสร็จจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง พร้อมแกง นี่ค่ะ แกงแบบบ้านๆ นะคะ นี่ พร้อมแกงนะคะ
ผ้าไปตากเหรอคะ กันไหน แบบเจ้าห้าโดนอะไรนะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ